เทปนี้นะครับเรามาอยู่กับ NAS จากทาง QNAP กันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น TS 262 นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยมันก็ผมเรียกว่ามันเป็นตัวที่ใช้ในบ้าน แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีนะครับ เนื่องจากมีสเปคที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็อัปเกรดรองรับการอัปเกรดเพิ่มได้หลาย ๆ อย่างด้วยกันนะครับ CPU ของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็น Celeron N4505 นะครับ ก็ถ้าใครมองหา NAS อยู่น่าจะรู้จักกับ CPU รุ่นนี้อยู่นะครับ เพราะว่า CPU รุ่นนี้เนี่ยก็อยู่ใน NAS หลาย ๆ ตัวเลยนะครับสำหรับ N 4505 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น2 core 2 thread นะครับ แรมที่ให้มาตัวนี้ก็จะเป็น4 กิก แล้วก็ M2 นะครับที่ให้มาก็มีทั้งหมด 2 ช่องนะครับ รองรับการอัปเกรดคุณจะทำเป็น cache หรืออะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีตัวของพอร์ตแลนนะครับ ตัวนี้จะเป็น 2.5 กิกด้วยก็รองรับ network ที่มีความเร็วสูงขึ้นในโลกปัจจุบันนี้นะครับ ประสิทธิภาพการใช้งานจะเป็นยังไงไปดูกันเลย อุปกรณ์ในกล่องนะครับ หลักๆเลยก็จะมีตัวน็อตนะฮะ แล้วก็สายแลนที่เขาแถมมา 1 เส้น แล้วก็ power cord นะครับ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้จะเป็น 12 โวลต์ 5.5 แอมป์ ตัวเครื่องด้านหน้านะครับก็จะเห็นว่ามันมีขนาดเล็กนะครับ เนื่องจากตัวนี้มันเป็น 2 bay นั่นเองนะครับ วิธีการเปิด bay ก็ง่ายๆนะครับ ชักออกมาเท่านั้นเองก็จะเห็นตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็ดึงออกมาใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ผมใส่ฮาร์ดดิสก์ไปแล้วแหละ มันค่อนข้างแข็งนิดนึง ทางด้านขวานะครับ ตรงนี้ก็เริ่มจากด้านบนก็เป็นปุ่ม power on off นะครับ แล้วก็ไฟแสดงสถานะของตัวเครื่อง ลงมาด้านล่างก็เป็น USB 3.2 Gen 2 นะครับ แล้วก็ปุ่ม copy ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีรูอากาศสำหรับขาเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกฟากหนึ่งก็จะอยู่ทางด้านบนตรงนี้ ด้านล่างตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีรูอากาศขาเข้าทางด้านนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยางรองกันลื่นทั้งหมด 4 จุด ตัวนี้ยางค่อนข้างหนาดีนะครับ ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ อย่างที่เห็นเลยช่องแรกตัวนี้ก็จะเป็นตัว expansion slot นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็น PCI Express Gen 3 X2 นะครับ ตัวนี้สามารถอัปเกรดไม่ว่าคุณจะใส่พวกพอร์ตแลน10 กิกหรืออะไรเพิ่มได้นะครับ ของทาง QNAP เองเขาก็จะมีตัวสำหรับอัปเกรดอยู่แล้วนะครับ ก็ลองไปดูว่าเราจะอัปเกรดอะไร ลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น Reset Switch แล้วก็ USB 3.2 Gen 2 ที่อยู่ทางด้านหลังอีก 1 ช่องนะครับ รวมเป็น 2 ช่องนะครับ ข้างหน้าอีก 1 ช่อง USB 2.0 นะครับ แล้วก็ HDMI ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสายแลนที่ผมบอกนะครับ พอร์ตแลนตัวนี้จะเป็น 2.5G นะครับ หรือว่า 1G ก็ได้แล้วแต่คุณใช้งาน ลงมาด้านล่างก็จะเป็นไฟ DC in การแกะตัวเครื่องเพื่ออัปเกรดนะครับ ก็ขันน็อต2ตัวด้านบนกับด้านล่างตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สไลด์ตัวเครื่องออกมาได้เลย ออกมานะครับ แล้วก็แหวกออกมา ก็จะเป็นการเปิดตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมองเห็นด้านใน ด้านในเครื่องนะครับ จะเห็นว่าเราสามารถใส่ M2 2280 ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น PCI Express Gen 3 นะครับ 2 ช่องด้วยกัน ช่องนี้แล้วก็ช่องนี้นะฮะ ตัวแรมนะครับ เท่าที่ดูมันไม่สามารถอัปเกรดหรือว่าใส่เพิ่มได้นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นสาย Modify ผมว่าวางเม็ดแรมชุดนี้ได้อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ลองหากันดูนะครับ ใช้ชิปตัวเดิม แล้ววางลงไปเพิ่มดูนะครับ 2 ช่องนี้ผมว่าใส่ได้อีกนะครับ ก็ลองไปบอขากันดู ตัว Heatsink นะครับ ตัวนี้ออกแบบมา ก็ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น Heatsink แล้วก็แปะกับตัว Thermal Pad ให้มาโดนตัวกระดองของตัวเครื่องเลยนะครับ ในการระบายความร้อนกระจายออกไปนะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็จะมีตัว heat sink แล้วก็ thermal pad ตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็จะมีตัว PCI Express นะครับ ที่ผมบอกไปเป็นที่เป็น X2 นะฮะก็สามารถใส่สำหรับการอัปเกรดได้ช่องข้างบนก็กว้างกว้างขวางนะครับ ก็ยาวถึงขนาดนี้เลยยาวถึงข้างหน้าตัวเครื่อง สามารถ modify ใส่พัดลมเพิ่มได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่อง CPU fan อีกนะครับ ก็สามารถต่อพ่วงออกไปได้อีกสำหรับการทดสอบ speed นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้จะเป็น PC ของเรานะครับ หรือว่าแล็ปท็อปของเรา ก็จะมีต่อตัวนี้นะครับ จากทาง QNAP เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นการเชื่อมต่อสายแลนแบบ 2.5G หรือว่าเป็น 5G นั่นเองนะครับ แล้วก็เข้าผ่านสวิตช์ตัวนี้ จากสวิตช์ตัวนี้นะครับ เส้นสีขาวตัวนี้เราก็จะเข้าข้างหลังเครื่อง NAS ของเรานะครับ แล้วก็ storage แน่นอนว่าที่ผมพูดไปครับ storage ตรงนี้ผมเป็นจานหมุนแน่นอนว่า speed มันคงไม่ถึง 2.5 อย่างแน่นอนนะครับ ผมก็เลยต้องเอาอุปกรณ์ตัวนี้ที่เป็น SSD ตัวนี้มาเสียบเพิ่มนะครับ ผ่าน USB 3.2 ด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมา test speed กัน ทดสอบการอัปโหลดไฟล์กันขนาด 10 กิกนะครับ ผ่านพอร์ต 2.5G นะครับ ตรงนี้ผมจะอัปโหลดไปโดยที่ผมเสียบ storage ผ่าน USB ของ NAS นะครับ เริ่มกันเลย จะเห็นว่า speed นะครับวิ่งอยู่ไปที่ 280 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ก็ตีเป็นเมกะบิตก็อยู่ที่ประมาณ 2,200 2,300 นะครับ ก็เรียกว่าเต็ม speed ของพอร์ต 2.5G เลย ลองทางฝั่งดาวน์โหลดกันบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่า speed ก็ขึ้นไป 280 เช่นกันนะครับ ก็ทั้งไปทั้งกลับนะครับทำ speed ได้เต็ม speed ของพอร์ตแลน 2.5G เข้ามา web interface ของ QNAP ตัวนี้นะครับ ก็เป็น QTS ปกตินะครับ คนที่ใช้ QNAP น่าจะคุ้นเคยกับหน้าจอนี้กันดีอยู่แล้วนะครับ เริ่มกันที่ดู Control Panel ก่อนนะครับ ก็ดู CPU ตรงนี้ CPU ก็จะเป็น Celeron N 4505 นะครับ2 Core 2 Thread Memory 4 GB ตัวเวอร์ชันที่ผมใช้อยู่นะครับเฟิร์มแวร์ก็จะเป็น QTS 5.0.1.2194 นะครับ ตามนี้เลย มาดูในส่วนของ performance test ของ storage กันบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นอยู่นะครับ ตรงนี้ผมใส่ดิสไปทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ตรงนี้ผมทำ RAID 0ไว้ ทดสอบ performance กันนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ sequential read ของตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 170ถึง180 นะครับ IOPS ก็อยู่ที่ประมาณ 140 ดู dashboard กันบ้างนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยที่ให้แรมมา4 กิกเนี่ยหลังจากเปิดเครื่องใช้งานเหลือแรมเท่าไหร่นะครับ อย่างที่เห็นนะครับใช้แรมไป 25%หรือประมาณ1กิกนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าเหลือการใช้งานอีกประมาณ3กิกนะครับ ก็เรียกว่าเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วนะครับ แต่ณที่นี้นะครับผมบอกไว้ก่อนว่าตรงนี้ผมยังไม่ได้ลงตัว Hybrid DevStation นะครับ ถ้าลงตัว Hybrid DevStation ไปเนี่ยครับแน่นอนครับว่าจะมีการอัตราการบริโภคแรมที่เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน วิธีการลง Hybrid DevStation นะครับ ก็คลิกมาตามนี้เลยนะครับ แล้วก็กด Start ตามนี้นะครับ เลือกแอปพลิเคชันที่เราต้องการจะลงนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยชอบอะไรก็ติ๊กติ๊กไปนะครับ Default เนี่ยเขาก็มาติ๊กมาหมดอยู่แล้วนะครับ กด Apply หลังจากนั้นก็รอสักครู่หนึ่ง หลังจากลง Hybrid Dev Station เสร็จแล้วนะครับแอปพลิเคชันผมก็ลงตามนี้เลยนะครับที่เป็น default ทั้งหมด ก็มาดูในส่วนของแรมที่เหลือกันนะครับ ก็ใช้งานไป 31%นะครับ หรือว่าถ้าดูเป็นจำนวนว่าเหลือไปกี่กิกเนี่ยก็กดเข้ามาดูได้จากตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้เหลือให้ใช้งานอีก 2.45 กิกะไบต์นะครับ ก็เรียกว่าการใช้งานอื่นๆอย่างสบายๆนะครับสำหรับแรม4กิก TS 262 จากทาง QNAP ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใครกำลังมองหา NAS ที่ใช้ในบ้านอยู่speed ดีๆหน่อยนะครับ ผมว่าตัวนี้น่าจะเพียงพอนะครับ ด้วย CPU ของเขาที่เป็น N4505 ตัวนี้ผมมองว่ามันก็ดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับสำหรับตัว NAS ที่ใช้ในบ้าน แล้วก็แรมขนาด4กิกแน่นอนว่าเพียงพอต่อการใช้งาน ถ้าคุณไม่เอาไปรัน VM หรือว่า Docker ต่างๆนะครับ เพียงพออย่างแน่นอนนะครับ ตัว M2 นะครับมีมาให้ 2 สล็อตคุณจะเอามาทำเป็น cache สำหรับทำพวก AI อะไรพวกนั้นก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำเป็น storage pool ก็ได้นะครับ มีมาให้ใช้งานถึง 2 ช่อง Expansion slot ก็มีมาให้นะครับ ก็ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างคุ้มนะ ตัวเล็ก แต่ว่ามันก็ อัปเกรดได้อีกนะครับ Expansion slot ตัวนี้คุณจะใส่การ์ดอะไรเพิ่มอีกก็ได้ แล้วแต่คุณเลยนะครับ พอร์ต LAN ที่เป็น 2.5 กิกนะครับ ก็รองรับ Network ทุกวันนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้ค่อนข้างคุ้มค่านะสำหรับใช้ในบ้าน ราคาเจ้าตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 10,000 กลางๆนะครับ ก็ตัวนี้เขาไม่ได้บอกราคาผมมานะครับ ผมก็เอาเงินของต่างประเทศนะครับ มาคำนวณเป็นเงินไทยให้ดูก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้ามีราคาเดี๋ยวผมจะแจ้งใต้ลิงก์นี้อีกทีหนึ่งสำหรับใครที่อยากได้ NAS ไปใช้งานแบบฟรีๆนะครับ ตอนนี้ทาง Overclockzone นะครับ เรามีกิจกรรมอยู่นะครับ ชื่อว่า Overclockzone Popular Brand Award นะครับ ตัวนี้เนี่ยคุณสามารถเข้าไปเล่นเพื่อลุ้นรับ NAS เจ้า QNAP TS 233 ตัวนี้ได้ฟรีเลยนะครับ ตัวนี้นะผมก็รีวิวไปแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะ ก็ลองไปเล่นดูตามลิงก์ข้างล่างนี้